ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมพามาเที่ยวตลาดจีนชากแง้วนะครับ ครับตลาดจีนตรงนี้นะฮะก็อยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงกว่านะครับ แดดก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนะฮะ ตอนนี้ก็ของค่อนข้างจะวางน้อยนะครับ ก็ประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆนะฮะคงจะคึกคักนะครับ แล้วตัวนี้มี มีรถม้ารถลากด้วยนะครับ ก็เป็นตลาดจีนนะครับ ก็ช่วงนี้เว้นยังมีของขายไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีให้เห็นนะฮะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างจะปะปายเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวเดินไปอีกสักพักนะครับ ตรงนี้จะเป็น เป็นแบบบ่อน้ำนะฮะบ่อน้ำเป็นแบบบ่อน้ำโบราณนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นบ่อน้ำธรรมดานะครับ ก็ไม่มีน้ำนะครับ เพิ่งจะมีการจัดตลาดเองนะฮะ ครับก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ